ที่ห้องประชุมเกาะมัตราศาลากลางจังหวัดชุมพรมีการประชุมคณะกรรมการจัดงานหนองใหญ่มินิมาราธอนเดินวิ่งการกุศลครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 โดยมีนายวิสาภูลสิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในส่วนของสมาคมชาวจังหวัดชุมพรผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยพลเอกไพโรจน์นาคฉัตรีนายกสมาคมนายวิชิตดิลกวิลาสอุปนายกคนที่ 1นายปรีดาเยี่ยมสวัสดิ์อุปนายกคนที่ 2นายลือชัยมณีศรีกรรมการและเลขาธิการนายวิโรจน์แสงบางกากรรมการที่ปรึกษาผลการประชุมสรุปได้ว่าทุกฝ่ายพร้อมต่อมานายลือชัยมณีศรีกรรมการและเลขาธิการได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดติดหมายเลขเบอร์วิ่งให้และได้แจ้งที่ประชุมทราบความเป็นมาในการเสนอให้มีการจัดงานขึ้นโดยมีการแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทได้แก่มินิมาราธอนระยะ 10 กิโลเมตรชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและประเภทฟันลัน 6 กิโลเมตรโดยมีผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว 1,153 คนแบ่งเป็นฟันรัน 1,062 คนและมินิมาราธอน 91 คนและยังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage สมาคมชาวจังหวัดชุมพรหนองใหญ่มินิมาราธอนวิ่งเทิดพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานหรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 956 8000